เหนื่อยจังเลย สถานีตำรวจมันกว้างเลยขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยแตงโมนี่มันน่ากินจริงเลยฉันชอบแตงโมจริง
อุ้ยตำรวจนี่นะ แต่อย่างหนึ่งเขาไม่ใส่หมวกด้วยอ่ะ ทำไงดีเขาดีเนาะ <gasps> เข้าใจแล้ว ปืนเรามีกระสุนแล้วก็ใช้ปืนทุบหัวกันแล้วก็ลักกัน ทุบหัวเลยป่ะ
มันน่ากินซะเหลือเกินไอ้แตงโมนี่เนี่ยฮะ ฉัน อยากกินมากเลยแต่ฉันไม่มีมีดช่างมันไม่เป็นไรกินแบบมือเปล่าก็ได้มา โอ้ยเฮ้ยแค่มันตบหัวเราเนี่ย
โอ้ตำรวจไม่ตายด้วย
นี่ เฮ้ยใคร เฮ้ยแกใช่ไหมที่ทำฉันน่ะ
ผมเปล่าแล้วก็ผมตั้งใจจะหัวปืนนี่มันลั่น
ไม่เชื่อคนบ้านไหนจะลั่นมันตีหัวข้าฮะต้องโดนเก้าอี้ว้ายตำรวจครับ ตีเลยโอ้ย
ได้ตำรวจโอ้จัดการแบบนี้แหละเฮ้ย ตำรวจตายยังเนี่ย
ฉันตายแล้วเก้าอี้มันเผลอมันโดนฉัน
นี่ตายก็ดีแหละ นั่นก็ค้นก่อนค้นตัวแป๊บ ไหนเนี่ย ไหน ไหน เออ
Super Idol 的笑容都没你的甜，8月正午的阳光都没你耀眼，热爱105 度的你，滴滴青春的蒸馏水。
โอ้ยบ้าเลยเนี่ย เกมนี่ทุเรศจังเลยเนี่ย ยิงแม่งเลยแล้วกัน นี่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 ได้กระสุนละนี่นี่นี่ เฮ้ย
Super Idol 的笑容都没你的甜，8月正午的阳光都没。
จริงๆเลย ไปอยู่บ้านเลยเนี่ยใช่ไหมตำรวจ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ที่แน่เนี่ยตายแล้ว
ฮะ
งั้นแหละ ใช่แล้วทางออกที่นี่อยู่ไหนอะ
ไม่บอกหรอกเว้ย
ไม่บอกเหรออย่ายิงนะ
โอ้ย แล้วบอกก็ได้
อยู่ไหนอยู่ไหน แกบอกมาอยู่นี่
เฮ้ยบอกก็ได้มันอยู่ตรงนั้น
อยู่นู่นนะ โอเคขอบคุณมากเลย
โอเค
Super Idol 的笑容都没你的甜，8月正午的阳光都。
นี่ ว.1เรียกว.2ตอนนี้มีไอ้สมชายแหกคุกมาด่วนเลย
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
นั่นใช่ไหมไอ้คนแหกคุกอ่ะ ใช่ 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 ยิงมัน ใช่ ใช่ ใช่
เฮ้ย ตำรวจนี่หว่า เอาตัวมา เฮ้ย
ยิงเลย
โอ้โห มันยิงเยอะมากเลย ทำไงดีเนี่ย ไม่ได้การละ รอให้มันกระสุนหมดก่อน
ย่า เอ้า กระสุนหมด เฮ้ย นายยิงดิ
เออ เชิญเลยกระสุนมา
โอ้ย นี่ไม่เตรียมพร้อมเลย ไปยิงกระสุนมา
ได้
เฮ้ย แม่ง กระสุนแม่งก็หมดเว้ย
เออ กระสุนหมดแล้ว จังหวะนี้แหละ ยิง ฮึบ เฮ้อ แกตายแน่
อุ้ย อะไรอ่ะ
นี่แน่ ป้อง ป้อง ป้อง
เอา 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 เอา
นี่ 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 ฮึบ ฮึบ
โอ้ย ขาฉัน น้องฉันยิงไม่ได้ ฉันลุกขึ้นก็ไม่ได้
เฮ้อ เป็นไงล่ะ โดนยิงไปซะ
อ้าย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ยิงขาแป๊บ นี่ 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 ค้นตัวหน่อย เฮ้ย มีกระสุน แต่กระสุนอันนี้เป็นปืนพกซะด้วย อู้ ดีจังเลย ดีนะไม่ใช่กระสุนของอันนั้นปืนนั้นน่ะ ถ้าเป็นกระสุนปืนนั้นนี่จบเลยนะเนี่ย ดีครับ ได้แล้วครับ นี่ ได้แล้วครับ นี่เนี่ย อะไรอะ เฮ้ย มาแล้ว นี่เนี่ย ปิ้ว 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 ยิงหน้า นี่ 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 โอ้ย เฮดช็อตเลย ฮ่าฮ่า ฉันทำได้ด้วย ฮ่าฮ่า ฉันจัดการด้วยตัวเปล่า เออ ไปก่อน แหกคุกเดือน เดี๋ยว ฉันมีปืนพก มันกากอะ ไปหยิบปืนของตำรวจสองคนนั้นดีกว่า นี่ อุ้ย ศพหายไปเลยเนี่ย ช่างมัน ไม่เป็นไร เปลี่ยนปืนแป๊บ เอาปืนนี่มา อ่าฮะ ได้ปืนนี่แล้ว ไป เออ อะไรอะ เฮ้ย แกเจอนี่แน่ จะไม่ให้แกออกที่นี่หรอก เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เอาไงดี ไม่ได้การแล้ว ต้องยิง เฮ้ย ยิงปั๊บ แกตายซะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย เฮ้ยไม่เป็นไร เฮ้ยแกเจอฉัน ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย เอ้าเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยแกตายแน่ เฮ้ยอยู่หลังฉันเอง เอากระสุนหมดเฮ้ยเฮ้ยแกตายแน่ ว้าว โอ้ยบ้าเอ้ยอะไรเนี่ยยิงแม่งเลยว้าว ว้าว โอ้ยไปว้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันเห็นบางอย่าง เฮ้ยไหนเนี่ยอยู่หลังไงว้า โอ้ย ตายตายตายไม่ตายเว้ย โอ้ยพี่สุด เฮ้ย โอ้ เฮ้อเป็นไงล่ะโอ้ยโอ้ยจะไม่ตายนี่ เออแกล้งตายแบบ ตายแล้วไป ตายแล้วเว้ย ไอ้ปืนนี่กู นี่โยนไปเลยไปได้แล้วเว้ยวู้ฮู้ไป ไปดีกว่าโอ้ยกลับบ้านละกลับบ้านละ ไปแล้ว ปืนนั้นมา ไอ้นี่ออกไป ปืนนี่เดียว ปืนนี้ ได้แล้วเว้ย นี่ แกตายแน่
何？ Finish him!
โอ้มันตายยัง เอ้ยชุดบ้าเอ้ยมันแกล้งตาย โอ้ย ยิงแบบยิง เป็นไงล่ะฉันจะไม่ตายเว้ยถึงฉันจะตัวยับก็จริงแต่ฉันก็ไม่ตายเอ้ยไม่เป็นไรเออเนี่ย ง่ายไหมจัดการง่าย ปล่อยปืน โชคดีได้ตัวนั้นมันมียาโอเค โอ้ ประตูไปแล้ว นี่เลย เย้เราออกแล้วอิสระแล้ววิฮี